สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่30นะครับเดือน5 2565นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับค่อยตามนะครับแนวทางไม่ถูกใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆในงวดที่แล้ว สำหรับในงวดที่แล้วนะครับผมเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับสำหรับในตัวเน้นนี่มาตรงๆเลยนะครับ มาตรงๆเลยแต่ว่ามาในเลขล่างชุด6ตัวนะครับพี่ๆสำหรับผลนะครับในงวดที่แล้วเนาะ5 3 1 0 6 9 6 9หรือ96ครับพี่ๆเนาะ96เนาะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ531096นะครับสลับ ในงวดที่แล้วนะครับก็ ในตารางนะครับในเลขตารางเรามาดูเลขตารางก่อนเนาะนะครับในตารางนะครับ3มานะครับพี่ๆ5มานะครับ0มานะครับผม นะครับ6 6มานะครับมา4มา4หลุด2นะครับพี่ๆมา4หลุด2นะครับสลับเลขเด่นตารางในงวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จับคู่กันนะครับว่าเข้าตัวไหนบ้างนะครับผมเนาะก็มาเข้าใน53ตรงๆนะครับพี่ๆในเลขล่างชุด6ตัวนะครับฝั่งพี่น้องสปป.ลาวหรือว่า ในบ้านเราก็เป็นบางพื้นที่นะครับที่เล่นแนวทางเลขล่างชุด6ตัวนะครับผม ส่วนในเลขบนนะครับ10กับ96ผมไม่มี1กับ9นะครับพี่เนาะเน้นไป68ออก96นะครับผม นะครับ0ก็40นะครับออก10นะครับผมเนาะ ส่วนเลขชุดวินนะครับชุดวินก็ถ้าใครจับคู่ก็ น่าจะเข้าใน53นะครับผม ก็เข้าใน53นะครับส่วนใน เลขเด่นวิ่งรูดนะครับถ้าใครเอาตัว6ไปวิ่งรูดน่าจะเข้าในเลขบนนะครับพี่ๆ9669เนาะนะครับผมเนาะนะครับผม แต่ว่าอย่างที่บอกจับคู่ผมไม่มี9นะครับเนาะในตารางนะครับก็เน้น68ไปออก96ซะงั้นนะครับพี่ๆแต่ว่าถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้เฮในเลขบนนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมเนาะท่านใดที่ยังไม่ไปรับชมแนวทางเลขธูปนะครับก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับแนวทางเลขธูปก็ถือว่าเดินดีนะครับก็สลับกันนะครับสลับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับบางทีก็ให้ในเลข ชุด6ตัวนะครับ งวดก่อนก็ให้เลขชุด4ตัวนะครับเนาะก็อาจจะ แบ่งพี่ๆ FC นะครับเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะนะครับบางพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางในงวดนี้นะครับผมเลขเด่นนะครับพี่ๆ เลขเด่นตารางนะครับผมให้ไปที่เลข8นะครับผมเดี๋ยวนะครับปากกาหมดนะครับ แป๊บหนึ่ง ผมให้ไปที่เลข8นะครับ แล้วก็9นะครับ แล้วก็0นะครับ แล้วก็2 5แล้วก็4นะครับพี่ๆเนาะถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับมี2มี8มี9มี5มี0มี4นะครับ สลับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับผม ส่วนเลขเด่นนะครับชุด2ตัวนะครับที่ผมจะจับให้วันนี้ก็จะมีในที่นะครับ54 50 20 25 82 89 42แล้วก็49นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับสลับตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ผม คิดคำนวณคิดว่าน่าจะมาในงวดนี้นะครับหรือใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาในเลขตารางได้นะครับผมเนาะนะครับ เผื่อไม่ชอบเหมือนกันนะครับก็มีหลายคู่ที่ผมไม่ได้จับไว้ให้เนาะ80 09 04นะครับหรือว่า59 58ประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนในเลขเด่น3ตัว นะครับ เลขเด่น3ตัว ผมให้ไปที่นะครับผม549 589 825แล้วก็820นะครับ นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเลขจับชุดวินนะครับจับชุดวิน วันนี้ผมให้ไปที่4 5 2 0นะครับผม4520นะครับสำหรับเลขชุดวินนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆ ส่วนนะครับ ที่ ผมจะเน้นให้นะครับ ในเลขบนนะครับผมให้ไปที่25 54 89แล้วก็20นะครับพี่ๆ54 20 25แล้วก็89นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ3ตัว ผมให้ไปที่825แล้วก็549นะครับผม ส่วนใครที่ชอบชุดวินก็ลองจับวินดูนะครับเลข4ตัวนะครับพี่ๆ ที่ผมจับมาให้นะครับ สำหรับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับผม ที่ผมชอบเลยนะครับ ผมให้ไปที่2 5นะครับผม เด่น2แล้วก็เด่น5นะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูดตัวเดียวนะครับในงวดนี้ ผมยังชอบ2นะครับพี่ๆเนาะถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาดูถ้าใครไม่ชอบก็เอา5วิ่งรูดได้นะครับสำหรับพี่สายวิ่งสายรูดนะครับผม นี่เลยนะครับ สำหรับในงวดนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นนะครับขอให้แตก3ตัวนะครับพี่ๆขอให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับมีโชคกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ